สวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 18 เดือนสิงหาคม 2567 ค่ะ อยู่กับปอนภาวินีเทพคำรามนะคะ สวทนครพนม FM 90.25 MHz ค่ะคุณผู้ฟังคะทุกวันนี้เราจะเห็นว่าจังหวัดนครพนมของเรานั้นมีข่าวอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็นับวันยิ่งมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งปัจจัยที่สำคัญก็มาจากเรื่องของคนเนี่ยแหละค่ะในการขับรถที่มีความประมาทแล้วก็ละเลยในการเคารพกฎจราจรนะคะทั้งเรื่องของการขับเร็วเรื่องของการแซงในที่คับขันเรื่องของการฝ่าสัญญาณไฟจราจรและที่เห็นบ่อยมากๆนั่นก็คือการไม่สวมใส่หมวกกันน็อกทำให้เมื่อเกิดอุบัติเหตุก็จะทำให้มีความรุนแรงและนำไปสู่การเสียชีวิตด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะทางจังหวัดนครพนมนั้นได้ติวเข้มครูต้นแบบขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างในการใช้รถจักรยานยนต์ให้กับเยาวชนในสถานศึกษานั่นเองนะคะ โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนครพนมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนมเป็นเจ้าภาพจัดอบรมโครงการครูต้นแบบขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษาจังหวัดนครพนมประจำปี 2567 เพื่อให้ครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดนครพนม ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการขับขี่ปลอดภัย อันนำไปสู่การเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะในการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ให้แก่เยาวชนในสถานศึกษาพูดง่ายๆก็คือคุณครูเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆได้นะคะก็มีการถ่ายทอดความรู้ทักษะการขับขี่ที่ปลอดภัยความตระหนักในการขับขี่ปลอดภัยค่ะรวมถึงการใส่หมวกกันน็อกแบบ 100% ด้วยซึ่งถ้าหากว่ามีการใส่หมวกกันน็อกนะคะก็จะทำให้มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยาวชนที่ยังเรียนอยู่เนี่ยนะคะลดลงได้ค่ะซึ่งในการอบรมครั้งนี้ก็มีทั้งครูอาจารย์และบุคลากรในจังหวัดนครพนมเข้าร่วม 120 คนนะคะ ก็มีการบรรยายความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายทักษะการขับขี่บนท้องถนนการสอบใบขับขี่การให้ความรู้และสาธิตการปฐมพยาบาลผู้ประสบอุบัติเหตุเบื้องต้นหรือว่าการ CPR ค่ะการเสวนาขับเคลื่อนงานด้านความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนครพนม 5 เสาหลักและการบรรยายองค์ความรู้เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยความรู้เรื่องหมวกกันน็อกเป็นต้นนะคะซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ค่ะ และรัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาการตายจากอุบัติเหตุทางถนนของเด็กและเยาวชนให้เป็นวาระเร่งด่วนใน 9 ปีที่ผ่านมานะคะก็คือปี 2554 ถึง 2562 แต่ว่ามีเด็กและเยาวชนไม่ได้กลับบ้านมากกว่า 26,126 คนค่ะ หรือคิดเป็นปีละ 1,902 คน ซึ่งถ้าหากไม่แก้ปัญหาเหล่านี้นะคะในอีก 11 ปีข้างหน้า ก็จะมีเด็กและเยาวชนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนอีกถึง 44,021 คนค่ะ หรือว่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นถึงปีละ 3,675 คนนะคะ ดังนั้นการให้ความรู้ทักษะความปลอดภัยในการขับขี่ การใช้รถใช้ถนนแก่บุคลากรในสถานศึกษา จึงถือว่ามีความสำคัญ เพราะว่าคุณครูนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ใกล้ชิดกับน้องๆนักเรียนนะคะ ถ้าหากครูไม่ใส่หมวกกันน็อกไปบอกเด็กไปสั่งสอนเด็กให้ใส่ เด็กก็คงจะไม่เชื่อฟังค่ะ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองเองก็เช่นเดียวกัน ต้องสามารถแนะนำถ่ายทอดความรู้เบื้องต้นให้กับน้องๆ ที่ขับขี่ไปโรงเรียนด้วยตัวเองได้ หรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ไปส่งที่โรงเรียนก็ต้องสวมใส่หมวกกันน็อกให้ลูกๆเห็นด้วยนะคะ ความปลอดภัยจะเกิดขึ้นได้เมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆ ปลูกฝังและให้เขาได้ตระหนักถึงความปลอดภัยจากการขับขี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อที่จะลดการเกิดอุบัติเหตุในกลุ่มเด็กและเยาวชน รวมถึงเป็นการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยของสถานศึกษาด้วยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ขับขี่ปลอดภัย ไปเรียน กลับมาบ้านอย่างมีความสุขนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากรายการเช้านี้ที่นครพนมค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่โอกาสหน้า ภาวินีเทพคำราม ขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ